รับไวเลยนะ
อยู่ข้างโทรศัพท์เนาะ
ไหนลองนั่งให้มันตรงๆดูซิ
เดี๋ยวกดไอ้นี่ก่อนโทรศัพท์สั่นเนี่ย
นั่งนั่งนั่งตรง ลุกขึ้นมานั่งดีๆซิ
โอ้ย นั่งทำไมจะนอน
โอ้โห
น้องจัดให้ น้องไปหน่อยใช่แม่แม่ก็ว่าปล่อยแล้ว อืม
มันไม่ได้หรอกแม่ มันเป็น เอ่อ มันเป็นแบรนด์ มันเป็นแบรนด์จุมตรี มันไม่ใช่แบบว่าจะปล่อยตามกาลเวลามันก็ไม่ใช่ มันต้องดูแลตัวเอง เหมือนหนุ่มแม่บอกให้อาบน้ำบอกให้แปรงฟันไง
อืมโอเค
เก็บที่นอนอะไรเงี้ยแม่ยังบอกเลย
อืม
มันเป็นมันให้ความรู้สึกกับตัวเอง มันให้ความรู้สึกกับคนมอง
อืม โอเคโอเค
เออ เออ นั่นแหละ โอ้โห นิวจุมตรีเลยอ่ะ
อ่าไปประชุม
เขินแหละเปลี่ยนเรื่องเลย
อ่าคำคมมาหน่อย
คำคมอีกแล้ว
ไปจ้องกล้องให้เสมอหน้าเดี๋ยอย่าอย่าเสยคางเดี๋ย มองกล้องเดี๋ยมองรูกล้องอ่ะ อย่าอย่าเสยคาง ไม่ส่องเสยคาง มาให้เสมอหน้าเนี่ยเนี่ยเออ
เคย
มาเนี่ย ดูหนุ่มนี่นี่ อย่าดันหน้าเข้ามาเดี๋ยก้มหน้าลงหน่อย โอเค อ่ะ เอาเห็นเห็นผมหน่อย เออ นั่นแหละ เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่
ทอมบอ
อ๋อ ทอมบอย
ย จุมจีทอมบอยตัดผมทรงทอมบอย
อ๋อ นั้นอันนี้ต้องชื่อจุมตรี
อืม จุมตรี
พรุ่งนี้รถออกทุ่มหนึ่งนะ จุมตรี
ทั้งเหรอ อ๋อโอเค อืม
จุมตรี
แล้ว แล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านวันไหนแล้วนะ
ก็รอหนุ่มอ่ะ รอหนุ่มกลับค่อยกลับ
เออเออเออ
โหแม่อาเอียดเลี้ยงดีมากเลยอ่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วอา
อาบอกว่าไม่มีตังค์นะบอกเลย
อืม
อืมอาจะพาไปเปย์หมดทุกอย่าง ไอ้เรื่องกินเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยอยากกินมัน
อืม
แน่น
แม่เหมือนกันอย่ากินเยอะอย่าอย่ากินเยอะมันไป มันไปพลุงพลังอยู่ข้างในก็สวยก็สือนะ กินแค่พออยู่
เออ ข้องใจโทรศัพท์ที่มันเสียงหายนี่แหละ
ชัดยัง
เนี่ยไม่เห็นผมอีกแล้ว
ได้ยินเสียงชัดหรือยัง
บ้าง หนุ่มว่าจะไปตัดมั่งนี่หนุ่มก็ผมยาวแล้วนะแม่
อืม
หนุ่มต้อง skinhead ไว้อะเนาะ
อืม
แล้วเย็นนี้ดินเนอร์ที่ไหน
ที่บ้านนั่นแหละ
นี่คือหน้าตา
ก็
คือยังไงอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
เพียบเลย
แล้วแล้ว
อืม
แล้วนี่นี่เวลานอนนี่นอนเอาหัวลงไม่ได้ใช่ไหม
หัวห้อยไว้
เออ ให้เห็นผมด้วยดิเวลาวางเฟรมกล้องอ่ะนี่ให้เห็นผมด้วยเออนั่นแหละเออเนี่ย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 
<chuckles>
โอ้โหนี่แฟนเป็นแม่แฟนคลับคุณแม่นี่ คงจะแบบว่าโอ้โหจุมตรีลดวัยเลยนะ
จำจีเอาซะหน่อย ตอนปลายวัยเอาซะหน่อย ทันสมัยใหม่เสมอ
ดีแล้วลูกสาว
ก็
ลูกสาวคุณแม่เขาดีด้วยเขาก็ดูแลคุณแม่เขาดีเท่าที่เขาจะทำได้อะแหละ
ไปเลย
อะไร
มามา เออ
อะไรพูดอะไร
ก็ให้ไปทำไงเอามานี่มานี่มาทำเลย ละพอดีร้านเสริมสวยก็ อยู่ข้างๆจังหวะจังหวะจังหวะ ของจุมตรี จริงก็ไม่ได้ออกมาหรอกน้องบอกไปอาอาเอาแม่ไปนั่งที่ร้านด้วย เปลี่ยนบรรยากาศ มุมมองเออก็ตามกันออกมาพอดีได้จังหวะพอดีเลย จุมจีได้ก็
อ่ะ ขอคำคมสักหนึ่งคำสำหรับเพนเจน
คำคมเหรอ น้ำลดปลาตาย นะน้ำน้ำท่วม น้ำท่วม มิดตอ ไม่รู้คมตรงไหน <laughs> ชุมตรีบุยบุย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ต้องจดไว้แล้วคำคมอ่ะตอนที่ไม่คุยอย่างเงี้ยจะนึกได้มากมายเลยอ่ะ พอเอาจริงเอาจังแล้วไปไม่เป็นเลย ตกล่องเลยอืมอ่าบุยบุยนะ